จิ๊กซอว์การลงทุนเดินทางมาถึง EP 4 แล้วค่ะทุกคน ก่อนจบตอนที่แล้วนะคะ แอดทิ้งท้ายไว้ว่า เรามีสินค้าสำหรับการลงทุนอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ที่มัดรวมการลงทุนในรูปแบบต่างๆ เข้าด้วยกัน ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือกองทุนรวมค่ะ กองทุนรวมก็จะมีนโยบายการลงทุนที่หลากหลายให้เราได้เลือกลงทุนนะคะ สมมติว่าแอดสนใจลงทุนในกองทุนรวมหุ้นแอดก็จะเอาเงินไปลงตรงกองนี้นะคะ ถ้าแอดสนใจลงทุนในกองทุนรวมอสังหาแอดก็จะเอาเงินไปลงตรงกองนี้ค่ะ ถ้ามีคนสนใจลงทุนหลายคน แต่ละคนก็จะลงเงินในกองทุนรวมแต่ละกองแตกต่างกันไปนะคะ เงินในกองทุนรวมเนี่ยก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นถูกไหมคะ แล้วใครล่ะที่เป็นคนบริหารจัดการกองทุนรวมเหล่านี้ คนคนนั้นก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน หรือเราเรียกสั้นๆว่าบลจค่ะ ชื่อบลจบางชื่อก็จะเป็นไปในทางเดียวกับชื่อของธนาคารที่เราคุ้นเคยนะคะ เช่น บลจกสิกรไทยจำกัด บลจไทยพาณิชย์จำกัด ส่วนบลจอื่นๆ ก็เช่น บลจ Principal จำกัด บลจวันจำกัดค่ะ ในบลจ11ก็จะมีกองทุนรวมให้เราเลือกลงทุนได้เยอะเลยนะคะ และแต่ละกองทุนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะมีผู้จัดการกองทุนเป็นผู้บริหารเงินของนักลงทุนในกองทุนรวมนั้นๆค่ะ ถึงแม้ว่ากองทุนรวมจะมีผู้เชี่ยวชาญมาบริหาร แต่สำหรับนักลงทุนเองก็ยังต้องทำการบ้านนะคะ ต้องทำความเข้าใจค่ะว่ากองทุนรวมนั้นเนี่ยไปลงทุนกับอะไรบ้างค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่ากองทุนรวมไปลงทุนในสินทรัพย์ไหนบ้างสำหรับภาพรวมก็จะมีการลงทุนใน 3 กลุ่มสินทรัพย์นี้นะคะ ก็คือ ตราสารหนี้ ตราสารทุน แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกค่ะ และในการลงทุนสินทรัพย์แต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งจะแบ่งความเสี่ยงนี้ได้เป็น 8 ระดับนะคะ ก็คือตั้งแต่ระดับ1ถึง8ระดับ 1 ค่ะ จะมีความเสี่ยงต่ำสุด ส่วนระดับ 8 จะมีความเสี่ยงสูงสุดนะคะสำหรับตราสารหนี้นะคะ จะมีความเสี่ยงอยู่ที่ช่วงระดับ1ถึง4ค่ะ ตราสารทุนจะมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ6ถึง7นะคะ แล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกจะมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 8 ค่ะ แล้วระดับ 5 ไปไหนนะคะ ระดับ 5 จะเป็นความเสี่ยงที่เป็นลูกผสมระหว่างตราสารหนี้แล้วก็ตราสารทุนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าความเสี่ยงแต่ละระดับมีนโยบายการลงทุนแบบไหนบ้างค่ะสำหรับระดับ 1 จะเป็นนโยบายการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุเฉลี่ยไม่เกิน 12 เดือนนะคะ ซึ่งกองทุนรวมนี้ล่ะค่ะ จะเรียกว่ากองทุนรวมตลาดเงิน หรือ Money Market Fund ค่ะ และเราก็จะชอบเรียกสั้นๆกันนะคะว่า MMF ค่ะสำหรับ MMF ความเสี่ยงระดับหนึ่งนี้ก็จะเป็นการลงทุนเฉพาะในประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ถ้ามีการลงทุนในต่างประเทศเข้ามาผสมเนี่ย ความเสี่ยงจะขยับไปอยู่ระดับ 2 ค่ะ แล้วการลงทุนในต่างประเทศมันทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นยังไง เดี๋ยวแอดขอเล่าภาพนี้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการซื้อของมูลค่า 1 ดอลลาร์ ซึ่งวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเป็น 35 บาทค่ะ แล้วอีก 2 อาทิตย์ถัดไปเราต้องการซื้อของชิ้นเดิม แต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนอ่ะมันเพิ่มขึ้นเป็น 37 บาท ทำให้เราก็มีต้นทุนมากขึ้นถูกไหมคะ หรือในทางกลับกันถ้าอัตราแลกเปลี่ยนมันเป็น 33 บาท เราก็เหมือนจ่ายเงินน้อยลงในการซื้อของนะคะ ทีนี้พอไปผูกกับการลงทุนค่ะ เหมือนกับว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในการลงทุนมันก็ขึ้นขึ้นลงลงสวิงตามอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ รวมถึงตอนขายด้วยค่ะ มันก็จะมีความสวิงของอัตราแลกเปลี่ยนที่ทำให้ตัวเลขมันไม่ stable เหมือนการลงทุนเฉพาะในประเทศนะคะสำหรับเลเวล 3 ค่ะจะเป็นการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลค่ะ แล้วการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลมันมีความเสี่ยงมากกว่า MMF ยังไง ก็เพราะว่าในโลกของตราสารหนี้ค่ะ ถ้าเราลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุยาวๆนะคะ จะมีความเสี่ยงมากกว่าการลงทุนในตราสารหนี้อายุสั้นค่ะ มาถึงระดับ 4 นะคะ จะมีนโยบายการลงทุนในตราสารหนี้ค่ะ ซึ่งตราสารหนี้ก็จะมีทั้งพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็หุ้นกู้ค่ะ แล้วจะไปลงทุนหุ้นกู้ตัวไหนเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลชุดไหน อันนี้เดี๋ยวเราจะไปศึกษาจากเอกสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Fund Fact Sheet นะคะ มาที่ความเสี่ยงระดับ 5 ค่ะ จะเป็นกองทุนรวมผสมนะคะ ถามว่ากองทุนรวมผสมระหว่างอะไร ก็จะเป็นกองทุนรวมผสมระหว่างตราสารหนี้กับหุ้นค่ะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าไปลงทุนในหุ้นตัวไหนเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ตราสารหนี้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องไปอ่านจาก Fund Fact Sheet เหมือนกันค่ะสำหรับระดับ 6 และ 7 นะคะ จะเป็นนโยบายการลงทุนในหุ้นค่ะ แล้วการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็แตกย่อยไปได้อีกหลายอย่างเลยนะคะ อาจจะเป็นการลงทุนในดัชนีหุ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการลงทุนในหุ้นทั่วโลก อาจจะเป็นการลงทุนเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ เช่น หุ้น tech หรือหุ้นกลุ่ม healthcare อย่างนี้นะคะสำหรับระดับ 8 ที่มีความเสี่ยงสูงสุดก็จะเป็นนโยบายการลงทุนในน้ำมันนะคะ ในทองคำหรือในอสังหาค่ะ มาถึงตัวเอกสารค่ะ ที่จะบอกว่านโยบายการลงทุนของกองทุนรวมนี้เป็นยังไงรวมถึงรายละเอียดสำคัญสำคัญอื่น ๆ ที่นักลงทุนควรทราบนะคะ เอกสารตัวนี้ก็คือ Fund Fact Sheet หรือหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญของกองทุนรวมค่ะ Fund Fact Sheet เนี่ยจะมีformat เหมือนๆกันเลยนะคะ ส่วนอื่นๆที่แตกต่างกันก็จะเป็นเนื้อหาใน Fund Fact Sheet แล้วก็อาจจะมีรูปแบบสีสันที่แตกต่างกันไปตามแต่ละบลจค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเนื้อหาใน Fund Fact Sheet มีอะไรบ้าง ส่วนแรกที่เราควรดูนะคะ จะเป็นข้อมูลวันที่ค่ะ เราควรจะดูข้อมูลที่มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะคะ อย่างตอนนี้เดือนธันวา ข้อมูลพฤศจิกาตุลาเนี่ยมันก็ยังถือว่าไม่ห่างไกลมากนะคะ แต่ถ้าเราไปเจอ Fund Fact Sheet เดือนมกราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรจะต้องไปหาอันอื่นมาอ่านนะคะและเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีชื่อกองทุนรวมอยู่ตรงนี้นะคะ รวมถึงมีข้อมูลประเภทกองทุนบอกด้วยค่ะว่าอันนี้มันเป็นกองทุนรวมอะไรนะ อันนี้มันเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นะคะ ตัว KKP Money ตรงนี้ค่ะ และตรงนี้ค่ะนโยบายการลงทุนที่จะเป็นตัวบอกว่ากองทุนรวมนี้มีนโยบายการลงทุนแบบไหนยังไงบ้างนะคะ รายละเอียดเพื่อนๆก็สามารถตามอ่านได้ตามนี้เลยค่ะ รวมถึงจะบอกกลยุทธ์ของการบริหารกองทุนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งกลยุทธ์เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ ก็คือ Active กับ Passive Active เนี่ยก็จะเป็นการบริหารให้ผลตอบแทนมันมากกว่าดัชนีชี้วัดนะคะ ส่วน Passive เนี่ยก็จะบริหารให้ผลตอบแทนเนี่ยมันล้อๆเกาะๆไปตามดัชนีชี้วัดค่ะ ลงมาด้านล่างเพื่อนๆจะเห็นผลการดำเนินงานค่ะ ซึ่งผลการดำเนินงานอันนี้จะมีผลการดำเนินงานของกองทุนรวม จะมีผลการดำเนินงานของตัวดัชนีชี้วัด แล้วก็ Peer Average ตรงนี้จะเป็นผลการดำเนินงานของกองทุนในกลุ่มเดียวกันนะคะ ถัดมาด้านขวาค่ะ ด้านขวาเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีระดับความเสี่ยงบอกอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งกองทุนนี้ก็เป็นกองทุนรวมตลาดเงินมีความเสี่ยงอยู่แค่ 1 เท่านั้นเองนะคะ นโยบายจ่ายเงินปันผลของกองทุนรวมนี้ก็จะมีแจ้งอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งกองทุนนี้ไม่มีการจ่ายเงินปันผลนะคะ แล้วดัชนีชี้วัดคืออะไร ดัชนีชี้วัดเนี่ยเพื่อนๆสามารถศึกษาได้จากข้อมูลตรงนี้นะคะ ใน Fund Fact Sheet เนี่ยก็จะมีบอกอยู่ หน้าถัดไปของกองทุนรวมนะคะ จะบอกว่าวันเวลาทำการค่ะ ซื้อขายได้วันไหนเวลาเท่าไหร่ และครั้งแรกในการซื้อเราจะต้องซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะ อย่างกองทุนเนี้ยเราก็ใช้เงิน 100 บาทในการซื้อ แล้วครั้งถัดไปเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ในการซื้อก็ 100 บาทเหมือนกันนะคะ และถ้าเราอยากได้เงินคืน เราจะขายกองทุนนี้แล้วได้เงินคืนเมื่อไหร่จะมีข้อมูลตรงนี้บอกอยู่ค่ะ T+1ตรงนี้หมายความว่าวันนี้วันจันทร์นะคะ เราส่งคำสั่งขายบวก1ก็คือวันอังคารคือวันที่เราจะได้รับเงินค่ะ บางกองทุนจะเป็น T+3 T+4 อย่างนี้นะคะ ก็หมายความว่าเราส่งคำสั่งขายวันจันทร์ บวกไปอีก 3 วันก็คืออังคารพุธพฤหัสอย่างนี้นะคะ วันพฤหัสเนี่ยจะเป็นวันที่เราได้รับเงินค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการกองทุนเท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะคะ รวมถึงค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยค่ะ เช่นค่าธรรมเนียมการซื้อการขายการโอนหน่วยลงทุนนะคะ แล้วกองทุนรวมตลาดเงินนี้ไปลงทุนในทรัพย์สินอะไรบ้างเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีประเภททรัพย์สินบอกอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ แล้วชื่อหรือรายละเอียดของทรัพย์สินที่ไปลงทุนค่ะมีอะไรบ้างก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู Fund Fact Sheet ของอีกกองทุนเลยนะคะ Format เหมือนกันแต่รายละเอียดไม่เหมือนกันยังไงบ้างค่ะ กองทุนที่ชื่อ MGS ค่ะ แล้วกองทุนนี้เป็นกองทุนอะไร เป็นกองทุนรวมผสมนะคะ กองทุนนี้มีนโยบายการลงทุนยังไง ก็จะบอกอยู่นะคะว่าจะมีไปลงทุนในกองทุนตราสารทุน กองทุนตราสารหนี้ และกองทุนที่ลงทุนในตราสารอ้างอิงกับทองคำในต่างประเทศค่ะ และกลยุทธ์ของกองทุนนี้ก็เป็น Active Management ค่ะ กองทุนนี้มีการจ่ายเงินปันผลให้ด้วยนะคะ กองทุนนี้ค่ะมีขั้นต่ำในการซื้อครั้งแรกอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ แต่ครั้งถัดไปค่ะไม่ต้อง 10,000 แล้วค่ะ 1,000 บาทก็ซื้อได้แล้วค่ะ แล้วกองทุนตราสารทุนกับตราสารหนี้ที่เราอ่านไปเมื่อกี้มันคือกองทุนอะไรนะคะ มันก็คือกองทุนตัวนี้ค่ะ มีรายละเอียดบอกอยู่นะคะ Fund Fact Sheet ตัวถัดไปจะเป็นของกองทุนรวม ESGQG ตรงนี้ค่ะ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะคะ แล้วนโยบายการลงทุนอะไรจะไปลงทุนในอีกกองทุนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Wellington Global Quality Growth Fund นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะเห็นว่ากองทุนนี้ 1 บาทก็ซื้อได้แล้วนะคะ ครั้งถัดไปเราก็ใช้เงินแค่ 1 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วค่ะ ส่วนกองทุนรวมที่เป็นกองแม่ตรงนี้นะคะ มีการลงทุนในอะไรบ้าง อันนี้เราสามารถเอาชื่อไป Google ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ากองทุนนี้มีไปลงทุนในอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Official Website ของบลจ. Wellington เลยนะคะ อันนี้ search มาแล้วนะคะว่าเป็น Global Quality Growth Fund ค่ะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ ก็จะมีบอกอยู่เลยค่ะ หรือเราจะดาวน์โหลด Fund Fact Sheet มาอ่านก็ได้นะคะ ซึ่ง format ก็ไม่ได้ต่างจากของบ้านเรามากนะคะ ก็จะมีบอกวันที่แล้วก็บอกนโยบายการลงทุนต่างๆ ค่ะ กองทุนนี้ไปลงทุนในอะไรบ้างนะคะ จะบอกสัดส่วนอยู่ค่ะว่าแบ่งตามภูมิประเทศนะ ไปลงทุนในที่ไหนมากที่สุด และถ้าดูตาม sector เป็น sector ไหนสัดส่วนเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ รวมถึงทรัพย์สิน 10 อันดับแรกที่ไปลงทุนตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราได้รู้จักว่ากองทุนรวมคืออะไรกันไปแล้ว เราได้รู้จักระดับความเสี่ยงของการลงทุนในกองทุนรวมไปแล้ว ได้รู้ว่าแต่ละกองทุนรวมเนี่ยมันมีนโยบายเป็นยังไง แล้วเราจะไปศึกษาข้อมูลนี้จากตรงไหนไปแล้วนะคะ มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะไปซื้อกองทุนรวมนี้ที่ไหนนะคะ 2 ช่องทางหลักๆ ในการซื้อกองทุนรวมค่ะ ช่องทางแรกนะคะ จะเป็นการซื้อกองทุนรวมกับบลจ.โดยตรงค่ะ ก็คือเราต้องไปเปิดบัญชีกับบลจ.เพื่อทำการซื้อขายกองทุนรวมนะคะ แล้วที่เห็นส่วนใหญ่ค่ะบลจ.เนี่ยก็จะสามารถเปิดบัญชีแบบออนไลน์ได้แล้วนะคะ อันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เป็นของบลจ.ดาโอ บลจ.ทาลิส แล้วก็ของบลจ.บัวหลวงนะคะ สำหรับช่องทางที่ 2 คือการซื้อขายผ่านนายหน้านะคะ เราก็ต้องไปเปิดบัญชีกับนายหน้านั้นนะคะ และนายหน้าเนี่ยเขาก็จะส่งคำสั่งซื้อขายกองทุนรวมให้เรา ซึ่งนายหน้าเนี่ยก็จะรวบรวมกองทุนรวมจากหลาย ๆ บลจ.มาไว้ที่เดียวกันค่ะ แล้วนายหน้าเนี่ยมีใครบ้าง จริง ๆ มีเยอะกว่านี้นะคะ แต่แอร์จะขอเอา 4 ที่นี้มาให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ก็คือ Finnomena Dime Pi Financial แล้วก็กรุงศรีไอฟันค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2567 ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า 1 วันค่ะ คิดการสิ่งใดขอให้สมหวัง จิ๊กซอว์การลงทุนยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันปีหน้าค่ะ